ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปแนวทางการฟาร์มกิจกรรมตามล่าสมบัตินะครับนะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ส่วนก็คือ ในส่วนของการฟาร์มกิจกรรม และก็มินิเกมกันนะครับ โดยเราจะเริ่มกันในส่วนของการฟาร์มกิจกรรมกันก่อนนะครับนะ โดยด่านการฟาร์มกิจกรรมนะครับนะจะมีด่านฟาร์มของครับผมอยู่ทั้งหมด 4 ด่านสุดท้ายก็คือด่าน 9 นะครับผมนะ 10 11 แล้วก็ 12 นะครับ โดยด่าน 9 ครับผมนะจะเน้นการฟาร์มในส่วนของลายแทงหนังกระดาษนะครับ และก็ด่าน 10 ครับผมจะเป็นฟาร์มด่านในส่วนของเลมอนนะครับ และด่าน 11 ครับผมจะเป็นฟาร์มกุญแจเก่า แล้วก็ด่าน 12 ครับผมจะเป็นการฟาร์มแต้มอีเวนต์นะครับ ซึ่งเรื่องครับผมว่า recommend ของด่านนี้ครับผมจะอยู่ที่เลเวล 80 ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ครับผมนะเล่นไม่ไหวจริงๆ ผมก็ขอแนะนำฟาร์มด่าน 5 นะครับผมนะ ด่าน 5 ด่าน 6 7 และก็ 8 ครับนะ ของรางวัลก็จะคล้ายๆกันนะครับนะก็คือด่าน 5 เนี่ยก็จะเน้นในส่วนของการฟาร์มลายแทงนะครับผมนะ ส่วนด่าน 6 ก็จะเป็นพวกเลมอนนะครับแล้วก็ด่าน 7 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกุญแจและก็ด่าน 8 ก็จะเป็นในส่วนของแต้มอีเวนต์เอานะครับ ฟาร์มเอาไปทำอะไรครับนะก็ไปดูในส่วนของของขวัญในร้านค้ากันเลยดีกว่าครับ
どうぞお選びください。
ในส่วนของ ของรางวัลนะครับผมในส่วนของร้านค้านะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีของรางวัล epic อย่างหนึ่งก็ผมก็คือในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับนะซึ่งเฟอร์นิเจอร์นี้เราจะไม่สามารถ craft ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าได้มาแล้วก็คือควรจะแลกเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของคอลเลคชันเพราะถ้าเกิดอีเวนต์นี้ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลยนะครับ นะครับผมในส่วนของอีเวนต์นะครับนะแน่นอนครับผมว่าเลมอนก็มีเช่นเดียวกันเป็นโต๊ะอานอนอาบแดดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของกุญแจครับก็จะเป็นในส่วนของเซตโต๊ะไอศครีมนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของของรางวัล epic ของแต่ละอย่างนะครับนะและต่อมาในส่วนของของรางวัลแรกทั่วไปครับก็จะเป็นในส่วนของพวกของขวัญนะครับผมนะเอาไปให้นักเรียนครับบอกได้เลยว่าการดันค่าบอลหรือดันความชอบนักเรียนครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถือว่าดันยากดังนั้นครับผมนะการมี item เพื่อให้ตัวส่วนนี้ก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยนะครับซึ่งแต่ละอันก็มีทั้งนั้นเลยนะครับนะ มีหมดเลยนะครับต่อไปครับผมในส่วนของอย่างที่ 3 เลยก็คือพวกตำรา skill ในการอัพ skill นักเรียนต่างๆนะครับ นี่เลยครับผมนะก็มีในส่วนของตำรา skill นะครับนะเลมอนก็จะเป็น disc นะครับผมนะใจการอัพ ES skill ครับและต่อมาในส่วนของกุญแจก็จะเป็นวัตถุดิบลงยุคครับผมที่ใช้ในการอัพ skill ต่างๆของตัวนักเรียนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ
私がついてる以上、手を抜いたらダメだからね。
และถ้าเกิดอยากได้ของเยอะขึ้นนะครับผมนะก็อย่าลืมในส่วนของนักเรียนที่ได้รับโบนัสในรอบนี้ด้วยนะนักเรียนที่ได้รับโบนัสรอบนี้ต้องบอกว่ามีเยอะมากๆนะครับผมนะไงก็ตอนที่ลงด่านก็อย่าลืมปรับนะครับเพื่อในส่วนของการที่นักเรียนรับโบนัสในรอบอีเวนต์กิจกรรมนั้นๆด้วยนะครับนะ เอาละในส่วนของตัวด่านก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปนะครับผมนะผมขอพูดถึงในส่วนของตัวอีเวนต์หรือมินิเกมกันดีกว่านะครับนะมินิเกมรอบนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงกันนะครับ อ่ะไป
はい、次。
มาเลยครับผมมาขออธิบายในส่วนของตัวมินิเกมก่อนนะโดยมินิเกมเราจะใช้แต้มอีเวนต์ในการเดินแต้มแต่ละแต้มนะครับนะและระหว่างที่ไปครับผมนะมันก็จะมีพวกของต่างๆมากมายนะครับผมนะโดยเราก็จะต้องการใช้แต้มนะครับผมนะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อรับของรางวัลต่างๆและในตอนนี้ครับผมก็จะมีไอเทมมีอะไรบ้างนะครับผมนะไอเทมก็จะมีทั้งหมดหลากหลายชนิดครับมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะอย่างแรกเปโรโลครับนะตุ๊กตาเปโรโลจะป้องกัน damage นะครับนะและก็น้ำเลมอนครับอันนี้ฟื้นฟู HP นะครับนะแล้วก็ในส่วนของน้ำมะนาวนะครับผมนะอันนี้จะเป็นเพิ่ม max HP ปากกาเมจิครับผมเพิ่มแต้มนะครับผมนะหลังจากทำการทอยไปเรียบร้อยนะครับส่วนไปเป็นเครื่องหมายดาวซิ่งครับเครื่องหมายดาวซิ่งจะเป็นการเปิดหา map ต่อไปนะครับผมนะอันนี้ผมลองกดให้ดูนะครับนะก็จะเห็นว่าทางต่อไปของเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องหมายดาวซิ่งพอกดมาปุ๊บก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนะ ต่อไปครับผมก็คือลูกเต๋านะครับผมอันนี้จะเป็นการเพิ่มลูกเต๋าต่างๆถ้าเป็นลูกเต๋าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการล็อกหน้าเต๋านะครับผมนะก็ล็อกหน้าเต๋าประมาณหน้า4ทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มลูกเต๋าในส่วนของหน้าลูกเต๋าเพิ่มมากขึ้นให้ทอยเห็นผลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเอาง่ายก็คือการมีไอ้พวกนี้มันจะช่วยให้เราสามารถจะชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับนะปากกานะครับผมปากกาเมจิเอ่ยหน้าเต๋าอะไรเอ่ยนะครับผมหรือหน้าเต๋าแบบพิเศษ พวกนี้ครับผมจะช่วยในเรื่องของการทำให้เราทอยโอกาสชนะมากขึ้นนะครับนะ โดยด่านนะครับผมจะมีทั้งหมด4ฉากด้วยกันนะครับผมนะก็มีตั้งแต่ฉาก1ฉาก2ฉาก3ฉาก4แต่ว่ามันมีฉากลับอยู่นะครับผมนะฉากลับเนี่ยจะอยู่2จุดนะครับผมก็คือฉากในส่วนของแบบที่2นะครับผมนะแล้วก็ฉากในส่วนของแบบที่4นะครับโดยเงื่อนไขของแบบที่2ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะแค่เราเดินมานะครับผมนะจากทางฝั่งขวาของแบบที่2ครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมนะมันก็จะเข้าสู่แมปที่2ทันที เราไม่สามารถเดินกลับมาได้นะ
ここは、
นะครับนะ เนี่ยเดินไปเลยนะครับนะ
なるほど。
อ๋อเดินกลับมาได้ดีกว่า
しました。
โอเคนะครับแต่ก็แนะนำให้เดินเข้าอยู่ดีหลักๆนะครับทำไมแนะนำให้เดินเข้านะครับเกมมันจะระบุนะครับนะในส่วนของ
もちろん知ってる場所だ。
けど。
นะครับคือเกมอ่ะมันจะระบุในส่วนของ
新しいところに着きました。
รอบที่ได้ของรางวัลเยอะที่สุดนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนหลังเนี่ยพอเราเล่นมากลับมาทีหลังเนี่ยเราไม่อยากเสียเวลาเรากด skip เนี่ยเกมมันจะเอารอบที่ได้ของรางวัลเยอะที่สุดมานะครับดังนั้นเนี่ยเราพยายามทำ perfect round นะครับผมสักรอบนึงก็คือเก็บของรางวัลให้หมดทุกอันนะครับนะพอเก็บของรางวัลได้หมดทุกอันเสร็จปุ๊บนั่นแหละครับเราถึงจะค่อยมา skip ได้อย่างสบายใจเพราะเราจะได้ของรางวัลได้ครบ ก็ในส่วนของอันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นปุ๊บเดินเข้าไปในจุดนี้นะมันก็จะมีให้เราทอยลูกเต๋านะครับผมนะเพื่อรับของรางวัลต่างๆมากมายว่าเราสามารถทอยได้ไหมถ้าเราสามารถทอยชนะได้นะครับผมนะเราก็จะได้ของรางวัลไปนะครับนะถ้าเกิดทอยพลาดก็คืออดนะครับ
この調子で
ของโบ18 ก็คือรอดนะครับผมก็ได้ของรางวัลครับ
頑張ってください。
ก็เป็นปากกาเพิ่มอีกอันนะครับนะเพิ่มค่าผลลัพธ์6นะครับนะ ก็เก็บไว้
今度は私がリードしますので。
16นะครับ ถึงแม้16 20ครับก็ได้นะครับนะ ถ้าเกิดพลาดก็คืออดนะ
はい、次。
16ต่อนะครับ
どうして
ไม่ถึงนะครับก็พลาดก็คืออดนะ
こんなことに。今度は私がリードしますので。この調子で頑張ってください。はい、次。
อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะผมก็คือแต้มอีเวนต์ก็คือผมหมดละก็คือต้องเก็บไปแล้วก็ไปรอรอบถัดไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแต้มถึงนะก็เล่นต่อได้เลยแต่ผมจะขอเปิดภาพนี้นะครับผมนะเป็นภาพ map ที่4นะครับนะซึ่งก็เป็น map ที่อีกอันหนึ่งครับผมที่มีในส่วนของ Hidden นะครับผมนะด่านรอบอยู่ด่านซ่อนอยู่นะครับ อันนี้คือในส่วนของด่านฉาก4นะครับนะฉาก4นะครับผมนะมันจะสามารถเปิดในส่วนของฉากลับได้เมื่อคุณเล่นในส่วนของอีเวนต์รอบที่2นะครับนะถ้าเกิดใครเล่นรอบแรกนี่คือไม่ต้องสนใจคือไม่มีทางได้แน่นอนนะครับนะเราให้เล่นรอบที่2ขึ้นไปโดยรอบที่2นะครับผมนะก็คือให้เราเคลียร์ในส่วนของป้ายอะไรเอ่ยนะครับผมในนี้นะครับผมนะในนี้จะมีทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6ป้ายนะครับผมนะเคลียร์ป้ายอะไรเอ่ยทั้งหมด6อันนะครับผมนะจากนั้นมันจะมีแผนที่ซ่อนอยู่เปิดออกมานะครับผมนะจะบอกไว้ก่อนว่าเริ่มตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปนะครับผมนะรอบที่1ไม่ต้องทำนะครับนะเพราะเคลียร์เสร็จในส่วนของรอบที่2เสร็จปุ๊บเข้ามาฉาก4ปุ๊บเนี่ยให้เราเคลียร์ป้ายอะไรเอ่ยให้หมดนะครับนะจากนั้นมันก็จะเกิดฉากลับออกมาก็ให้เราเข้าไปที่ฉากลับนั่นคือในส่วนของการเข้าสู่ด่านลับนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของแนวทางการเคลียร์ในส่วนของมินิเกมนะครับผมนะและก็วิธีการเปิดฉากลับนะครับผมนะทั้ง2ฉากนี้ให้เรียบร้อยนะครับย้ำไว้นะครับผมนะว่าคุณสามารถ skip ได้แล้วก็จริงแต่ว่ามันจะบันทึกรอบที่เยอะที่สุดหรือของรางวัลสูงสุดนะครับดังนั้นการเคลียร์รอบให้ได้ของรางวัลสูงสุดครับผมสักหนึ่งรอบมันจะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะแต่ถามว่าเยอะไหมมันก็คือเงินแหละค่ะถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะครับนะในส่วนของการผ่านของรางวัลแต่ละรอบนะครับผมนะมันก็จะแจกเป็นเศษควารุนะครับนะ
お待ちしておりました、先生。
โดยเศษโครุครับผมนะจะให้มาสูงสุดแค่ 4 รอบใหญ่เท่านั้นนะครับนะพอหลังจาก 4 รอบผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเศษของโครุก็จะ drop เหลือแค่ผ่านด่านละ 5 เศษเท่านั้น ถ้าเกิดปกติเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านนะครับผมนะปกติเราจะแจกเศษรอบละ 10 เศษใช่ไหมครับแต่พอผ่านไปแล้วนะครับผมนะสักพักหนึ่งนะครับนะพอเข้าสู่ช่วง เรียกไงดีอะ รอบที่4นะครับผมเข้าสู่รอบที่4ปุ๊บนะครับนะก็คือมันก็จะเหลือรอบด่านละ5เศษทันทีแล้วนะครับนะตอนแรกก็คือผ่านปุ๊บจะแจกด่านหนึ่งก็ให้10เศษ10เศษปุ๊บนะครับนะเรียกว่าพอบวกรอบที่4ไปก็คือเหลือแค่ด่านละ5เศษเท่านั้นแล้วนะครับ เอาล่ะก็คงจะประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของวิธีการฟาร์มอีเวนต์รอบนี้นะครับนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ